ก้อย รัชวิน ขอชนท้องกับแพทริเซีย กู๊ด ลั่น อยากมีลูกสาวมาก ตั้งแต่มีลูกชายตัวน้อย น้องทะเล วัยหนึ่งขวบกว่า เข้ามาเติบเต็มครอบครัว คุณแม่คนสวย ก้อย รัชวิน ก็มาอวด โมเมนต์ความน่ารักภายในครอบครัว ให้แฟนๆ ได้เห็นคุณพ่อ ตูน บอดี้แลม สลัดภาพร็อกเกอร์เผยมุมหวานละมุน มากขึ้น ก้อย รัชวิน ก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ที่ทำเอาคนเป็นพ่อแม่นั้นทึ่งไม่หยุดหย่อนแต่ล่าสุดแม่ก้อยได้เผยโมเมนต์ความน่ารักสองคุณแม่มาเจอกัน ลงบนอินสตาแกรมแอดราชินวังอย่างว่าที่คุณ แม่ป้ายแดง แพทริเฟย รูดอ ที่ทางแม่ก้อยได้ขอชนท้องเพราะอยากได้ลูกสาวมาก อยากให้เป็นของขวัญสามี พร้อม ข้อความระบุว่า Baby Bump with Lovely Mommy at Patricia Good ความลับที่ไม่เคยบอกใคร วันแต่งงานก้อย กับพี่ตูนเมื่อสองปีที่แล้ว พลอยแอดลาไอยาโดแฟนกันแอดแคนคอนเทเตวอนกำลังตั้งท้องน้องพร้อมตอนมางานก้อย แล้วก้อยก็ชนท้องกับพลอย ผ่านไปสองเดือนน้องทะเลก็มา วันนี้เจอน้องแพทริเซียในงานแต่งงาน ก็เลยบอกว่าชนท้องพี่หน่อยค่ะเผื่อน้องสาวน้องทะเลจะมา เหมือนแม่จะทำเล่นๆแต่ในใจหวัง จริงนะจ้า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า อนจงมา จงมาทางด้านสาวแพทริเซีย ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยว่า เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ น้องทะเลมาแน่ ท่ามกลาง แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ ทะเลจะมีน้องแน่ๆแบบนี้ น่าจะมาแล้วนะ ลองตรวจเลยคอ ราน้องสาวของน้องทะเล ต้องเป็นน้องท้องฟ้าแล้วล่ะค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ ลูกสาวสาวสาวต้องมาแล้วค่ะอาเป็นต้น